ทุกคนคะพ้อกันอีกแล้วนะคะ ที่ป่าบลูเบอร์รี่ ป่าเงินแสนของมาดามบ้านนอกค่ะ ที่ว่าป่าเงินแสนของมาดามบ้านนอกนี่ก็เพราะว่าข่อยมาเก็บอยู่ป่านี่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ข่อยเก็บได้ครึ่งถังแล้วล่ะค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อยหลายก็เลยนอนหลับตะเว็นเลยค่ะทุกคน บลูเบอร์รี่ก็ดกคือเก่าล่ะค่ะ ดกคักดกแน่ มามาค่ะทุกคน บาดนี้มาเก็บบลูเบอร์รี่ขายนำกันนะคะ ตอนนี้ออเดอร์นะก็หลั่งมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าข่อยก็บอกเพิ่นอยู่ว่า เก็บได้เท่าใดก็เอาเท่านั้น เพราะข่อยน่ะบ่มีกำลัง ข่อยเมื่อยนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ เมื่อยจนหลงมื้อหลงเว็นนะคะทุกคน เมื่อวานนี้วันอังคารเข้าใจว่าเป็นวันศุกร์นะคะ เพราะว่าเมื่อยแฮง จนว่าบอกหมู่ว่า โอ้ย มื้ออื่นก็วันหยุดแล้วพะนะ <laughs> หมู่เขาจนหัวนะคะทุกคน มาค่ะ มาเก็บบลูเบอร์รี่ซอยมาดามบ้านนอกนะคะ ทุกคน เบิ่ง หมากบลูเบอร์รี่ก็หน่วยใหญ่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เบิ่งดูค่ะ มันก็จะอยู่ทางใต้ ทางใต้นะคะทุกคน เบิ่ง นั่นแหละนะคะ เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง คนหลักก็ไปพุ้นไปพุ้นนะคะ เดี๋ยวไปจั่งซี้ก็บ่ค่อยเห็นหมากมันนะคะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ใต้ใบนะคะ นั่นแหละ มาค่ะ มา แต่ก่อนน่ะ มื้อนั้นข่อยเก็บอยู่หม่องหั้นนะคะ นั่นฟากไปต้นใหญ่ๆนั่นนะคะ มื้อนี้ก็เลยมาเก็บนี่นะคะ ค่ะ มา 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 มาเอาเงินนำมาดามบ้านนอกค่ะทุกคนนะคะ เศษไม้น้อยๆ จั่งซี้เยอะค่ะทุกคน หม่องนี้มันฮ่มนะคะ เดี๋ยวเห็นมาดามบ่คะ อยู่นี่ค่ะ <laughs> บลูเบอร์รี่มีแต่หน่วยงามๆค่ะทุกคน มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ที่ข่อยเก็บค่อยๆ ก็เพราะว่าบ่อยากให้บลูเบอร์รี่แตกนะคะทุกคน มี FC หลายคนนะคะว่า คือเก็บทะนุถนอมแท้ว่าซั่นค่ะ ที่เก็บค่อยกะ เวลามันแตกนะ มันก็จะเสียนะคะ เราก็เก็บเพื่อที่บ่ให้บลูเบอร์รี่แตกนะคะ เศษไม้น้อยๆนี่เยอะๆค่ะทุกคน ก็เลยค่อยเก็บ เก็บเร็วบ่ได้ค่ะ เพราะว่าป่านี่น่ะมีแต่เศษไม้น้อยๆค่ะ พุ้นน่ะค่ะ พุ้นน่ะค่ะ เก็บง่ายง่ายนะคะ หน่วยก็งามพร้อม นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนพนามีตัวหน่วยใหญ่ๆ เป็นตาชีอ่อน ลูกค้าก็ประทับใจนะคะทุกคนเพิ่นบอกว่าทั้งได้เต็มกระปุกทั้งได้ หน่วยงามพร้อมทั้งได้ของฝากได้ทั่วกิน <laughs> นั่นแหละ ลูกค้าประทับใจหลายนะคะ ผู้ใดก็ อยากเป็นลูกค้ามาดามบ้านนอก เพิ่นเด้ยองเจ้าของ <laughs> อีหลีค่ะทุกคน นี่แหละ นี่แหละค่ะข่อยก็เก็บง่ายๆสบายๆนะคะ บ่เก็บรวดเร็วดอกเพราะว่า เราต้อง เซฟร่างกายนะคะทุกคนบ่ให้เราเมื่อยจนเกินไป นะ นี่ค่ะทุกคน เอาละค่ะ ทุกคนได้
Nej.
ถังหนึ่งแล้วแต่ว่ายังบ่ เต็มดอกค่ะ
Är det träskor? Är det med plast eller?
ค่อยพัก จิบกาแฟก่อนนะคะ
Gummi? Okej. Där är de andra. Ja, men slutar väl någon gång. Klockan är 7. Ja, alltså imorgon. Ja, men du kan gå ner och sätta dig i hamnen. <laughs> Va? Kolla på måsarna.
Jag vet inte. Nej, det är jobbigt när man tar, du får ju gå till Håkan. När man inte har någonting att göra precis. Det blir svårt.
Nej, allting är tråkigt. Hela livet är tråkigt.
Ja. Jag äter en bulle.
โอเค
Mm.
Och vad det är som gör att det är tråkigt, det är att saker och ting har gått åt skolan som inte jag hade tänkt.
Mm. Ja, det verkar som det fylls på hela tiden problem. Från ingenstans. Eller hur? Som att det räknar med det. Nej. Men du träffade väl Alfred när ni var nere?
Ja, jo, det gjorde vi.
10 minuter eller?
6 timmar.
Okej. Mm.
Men jag känner mig inte som en pappa ändå, så ja.
<clears throat> Nej, jag vet. Det blir så tyvärr. Så här konstigt.
Ja, värre lär nog bli.
Ja, det kommer bli det ett tag. Till de kommer upp i tonåren och vågar höra av sig själva.
Mm.
Då släpper det. Annars är det konstigt.
Det är därför det blir konstigt att skaffa barn med ny också.
Nej, jag tyckte det var rätt skönt faktiskt. Då kunde man släppa.
Till glömma det gamla med på riktigt. Gäller det ju att göra.
Ja, man kan ju släppa lite fokus i alla fall. Mm.
Det är så.
น้ำบลูเบอร์รี่ค่ะ
Mm. Men gick det bra på Böda då?
Det kändes konstigt.
Mm. Ja, men det kan jag förstå. Det kan jag förstå. Men det fungerar för övrigt så jag inte håller på och tjabba hela tiden. <clears throat>
Mm, nej, det var det väl inte. Men det är väl något som skönt. Det ska så det var
Mm. Ja.
fint.
Ja.
Kommer ju det rätta jag sen.
Ja, det var ju bra om det kunde fortsätta. Men för eran del så vet ni om varandra redan. Vad som har hänt. Det är ju ingenting som är dolt.
Nej, det
Det är ju fördelen.
gäller ju att man håller sig till varandra också.
บักค่ะเฮาไป เก็บต่อ
Så att det inte blir att man...
<clears throat> Ja.
Jag vet inte.
Ja, precis.
เก็บอีกครั้งน้อยนี่ก็กลับบ้านนะคะ
Innan det börjar springa runt.
ทุกคนป้าบานในเฮากลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ มื้อนี้เก็บยากเพราะว่าเศษไม้เล็กๆน้อยๆเยอะมากเลยค่ะทุกคนเลยได้ถังหนึ่งกลับมานี่ว่าเต็มนะคะ ไปค่ะเฮาบ้านกลับบ้าน <laughs> ไปค่ะเฮากลับบ้านคุยกันที่บ้านนะคะ พญาฝรั่งแล้วก็บอกกับลูกหลานแล้วล่ะค่ะครอบครัวมีปัญหา
Amerika.
ปะค่ะ พยาว่า เมื่องวดหน้าจะพาไป หม่องอื่นนะคะทุกคนหม่องที่เคยไปไกลๆนั่นแหละอยู่ นี่นะมัน
Här har du något farligt här.
นั่น มันมีอยู่แต่ว่ามัน ห่างๆแล้วล่ะค่ะทุกคน นั่นแหละข่อยก็เลยว่ามันเก็บยากแน่เห็นบ่มื้อนี้แต่ตั้ง2 ชั่วโมง ได้แค่ถังกว่าหน่อยๆนึงตะกี้ในชั่วโมงเดียวก็เต็มถังแล้วนะคะ
Ska vi åka?
มื้ออื่นก็จะไปหม่องอื่นนะคะไกลจากบ้านก็ประมาณ30 กิโลหม่องที่เคยไปทุกปีนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะว่าหม่องนี้มันน่ะเก็บยากแล้วนะคะมันก็มีอยู่แต่ว่ามันเป็นห่างๆแล้วค่ะทุกคนนั่นแหละ มื้อนี้ใช้เวลาโดนเติบนะคะโดนกว่าทุกครั้งเลย นะคะ ลูกค้า อาจจะไปส่งลูกค้าวันเสาร์นะคะ8กล่องคิดว่ามื้อนี้ก็คงจะได้4กล่องนั่นแหละค่ะ มื้ออื่นวันพฤหัสก็จะเก็บอีก4-5กล่องแล้ววันศุกร์ก็จะอยู่จังซี่นะคะ นั่นแหละ ปากแหล่เบิดนะคะคันมาเก็บบลูเบอร์รี่ก็จะกินบลูเบอร์รี่เป็นน้ำนะคะทุกคน